แก้ว
นั่นเขาไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรวะ งงอ่ะ
ไม่สัมภาษณ์แล้ว
เดี๋ยว
พี่แล้วพอพี่พี่พี่กิตกลับมาก่อน
กลับมา
เห็นบอกว่าเขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่
เขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่เหรอครับก็ก็ดีใจครับผมดีใจเพราะว่าแบบพี่มินนี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราก็เราก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
อืมจริงๆวันนั้นเราเขินจริงไหมบอกพี่หูดงหูแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หูแดงเขินไหมก็เขินนะครับหมายความว่าเราเราไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยได้เคยฟังเพลงเขาไงแบบว่า Super Lady อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แม้กระทั่งแบบว่า Queen Card อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจอตัวจริงก็แบบพี่เขาก็น่ารักมากๆครับผมแล้วก็ได้ทำ challenge กันด้วยเล็กๆน้อยๆครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ถามเขาว่าแบบว่าเป็นไงบ้างอยู่แบบอยู่มากี่แบบมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็แบบทั่วไปแหละครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรมากมายครับผม
จริงๆตัวพีเองมีโอกาสได้ติดตามผลงานหรือชื่นชอบผลงานอะไรเขาบ้าง
ก็ได้ได้ดูเป็นตัวเพลงของทาง G-idle เนี่ยแหละครับผมหลาย ๆ เพลงเลย แล้วก็ได้ได้มีโอกาสแบบติดตามแบบผ่านแบบโซเชียลต่าง ๆ ที่เวลาแฟนๆเขาถ่ายมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ได้มีโอกาสดูด้วยครับ
เห็นสำเนียงว่ามีดองชงดองแชทกันมันคืออะไร
ลองไลน์ลองไลน์
ใครดองไลน์อ่ะ
เออดองไลน์อะไรกันอ่ะ
พี่ดองไลน์มินนี่เหรอพี่มินนี่เหรอ
เขาดองไลน์หนูหนูหนูดองไลน์เขานะ
คือทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ <laughs> ว่าหนูดองไลน์อะไรใครไปบ้าง คือหนูก็คือเป็นคนไม่ค่อยแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมบ้างหรือมันก็แบบ คือทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตอบไลน์อะไรใครเลยครับ
แฟนๆบอกว่าชอบตอนที่พีอยู่กับมินนี่เพราะว่าได้เห็นอีกมุมที่แบบเป็นมุมหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
มุมหล่อๆไม่มันก็มีแบบว่าหลายมุมไงคนเราก็ต้องมีหลายมิติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
หล่อบ้างสวยบ้างเศร้าบ้างสุขบ้างครับผมเซ็กซี่บ้าง
เขาไปออกรายการร้องร้องเพลงรายช่องพี่โตมา
ช่องพี่โตครับผมเป็นโนใน
เอาเป็นไงมาฮะแต่ต้องไปร้องสดๆกับเปียโนอย่างนั้นพี่
กดดันนะกดดันมีการแบบว่าไปซ้อมก่อนแบบสองสามรอบเลยครับผมเพราะว่าแบบเหมือนพี่เองก็ติดตามพี่โตตั้งแต่แบบเด็ก ๆ แล้วตั้งแต่แบบอ่านปากของฉันนะว่ารักเธออะไรเงี้ยคือเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแล้วพี่เขาก็ดังมากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วศิลปินแต่ละคนที่ไปออกช่องเขาอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปินแบบรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยที่ร้องเพลงเก่งๆครับผมก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พอไปอะไรเงี้ยเจอทีมงานพี่ๆเขาเจอตัวพี่เขาเองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอเคแบบเออสนุกมากๆเหมือนแบบเราก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ด้วยที่แบบเหมือนตัวเราเองก็ได้ไปร่วมทำงานกับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่แบบที่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยครับ
ตอนเขาติดต่อมาอย่างนั้นตอนที่เขาโทรมาโทรมาชวนว่าเออพี่ไปมาช่วยออกช่องเขาหน่อย
เหมือนตอนนั้นเจอกันเจอกันที่งานอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่พี่อยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้สิพี่เดี๋ยวแบบพี่ทำเพลงใหม่เสร็จตอนนั้นยังทำเพลงไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทำเพลงใหม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปออกด้วยครับ
ทีนี้พอเป็นเวอร์ชันเปียโนเนอะมันต้องมีการปรับการร้องเปลี่ยนปรับปรับปรุงกัน
ก็มีนะครับจริงๆมีการซ้อมกับพี่โตก่อนด้วยก่อนก่อนที่จะแบบอัดจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ดูจังหวะกันด้วยเพราะมันเป็นเปียโนอย่างเงี้ยดนตรีมันก็คนละแบบอะไรเงี้ยวิธีการร้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยการแบ่งท่อนหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคีย์ที่เราต้องเลือกกันอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ค่อนข้างยากครับ
ยากมากขึ้นขนาดไหนพี่
ก็ยากยากขึ้นก็ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบพีได้มีโอกาสไปร้องกับวงออเคสตราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับเปียโนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ติดใจไหมครับแบบอยากเอามาใส่ในซิงเกิลใหม่อะไรอย่างเงี้ยไหม
ติดใจไหมก็ก็ก็น่าสนใจนะครับผมพี่ว่าก็เป็นแบบเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่กับการร้องเพลงกับเปียโนหรือว่าจริง ๆ แบบ ถ้าจะมีแบบกีตาร์แบบอะคูสติกตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ
อย่างพี่กิ้งเขาเคยไปออกมาก่อน
พี่กินคือใครอ่ะพี่หนุ่ม เขากลับมาจากเมืองจีนเขาจำหนูได้ปะเนี่ย
อ่า
จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่า
เราเห็นไหมเราเห็นเขา
ที่ที่คนเขาเคยแบบเราได้มีโอกาสถามเขาว่าเอ้ยเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปยังไง
ก็เราอยู่อยู่ใน process ที่เขาเตรียมตัวตลอดแล้วครับผมจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็จะถามตลอดว่าแบบว่าเป็นไงซ้อมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจซ้อมมากครับช่วงที่เขาหายหายไปนี่ก็คือแบบอีเวนต์เสร็จไปซ้อม วันพักก็คือไม่ได้พักไปซ้อมอะไรเงี้ยคือแบบบิวกิ้นเขาก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผมแล้วก็เออยังมีอีกหลาย ๆ เมืองเลยที่เขาจะไปด้วยครับ
อย่างความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพอเราเห็นพอเราเห็นแบบว่าเขายิ่งใหญ่นะตอนนั้นนะมันดูยิ่งใหญ่
และมีโอกาสได้เห็นภาพแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนเขาเลย
มาก
แล้วก็รู้สึกภูมิใจเอ่อในตัวบิวกิ้นมากๆครับผมที่ที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนั้น แล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนให้การ support เขาอย่างดีมากๆครับ
แต่เขาก็ไม่ลืมพีเนาะเขาบอกไป
เขาลืมแล้วหรือเปล่าพี่โหนง
<laughs> เก่งเลย
กลับมาเรียกบิวกิ้นน่ะจะหันหรือเปล่า
อ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
อะไรคะ ท่าน
ใช่
ท่านคุณท่าน
คุณท่านบิวกิ้น
แต่เขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยตะโกนเรียกพีพีเขาจะอัดคลิปมาให้พีดูนะ
อ๋อเหรอครับผมก็จริงๆเห็นเห็นแล้วในในเอ่อใน
เออ
X ใช่ไหมครับที่เขาแชร์กันครับ
เป็นไงบ้างบุคคล moment ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกับเขาก็ยังไม่ลืมเราแบบว่าเขาเคยทำงานมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนไปทุกที่อะไรเงี้ยเขายังนึกถึงเราเหมือนก็เหมือนกันครับผมเวลาแบบว่าสมมติมางานนี้อะไรเงี้ยมากับเลสพี่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับเพราะว่าแบบก็ปกติมาคู่กันตลอดไงครับเลส
แต่เสียงตะโกนแฟนคลับที่นั่นดังมากเลยนะ
ดังมากดังมากดีใจแทนเขาจริงๆครับผมแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากๆงานก็คือแบบโหคนแบบมากกว่าสามหมื่นคนเลยเงี้ยที่แบบรักเขาแล้วก็ไปให้การ support เขาผมดีใจดีใจแทนเขาจริงๆครับ
แต่เสียงเรียกพีพีก็ไม่เบาเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปมั้ง
อ่า
เอออาจจะมีแบบขึ้นไปเซอร์ไพรส์เลยเรียกปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมจริงๆก็มี
เออ
plan เหมือนกันครับว่าว่าเดี๋ยวจะไป ไม่รู้พูดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม
แต่เห็นพลังความรักพีพีที่นั่นเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกของเราที่คนที่แบบยังเรียกคนเรียกเราแบบสุดเสียงเสียงดังกระหึ่ม
จริงๆได้ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ว่าเวลาไป music festival ต่างๆแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออดีเราเราไม่คิดเหมือนกันเนาะหมายความว่าตัวพีเองพี่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า ตัวพีเองจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ที่จะแบบมีแฟนๆมาดูเราเป็นแบบเป็นหมื่นๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือน เหมือนถึงเขาจะอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเขายังให้การ support เราถ้าจริง ๆ ตัวเราเองเราก็พยายามจะพัฒนาพยายามจะทำงานผลงานออกมาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น push standard ตัวเองให้มันมากขึ้นมากขึ้นให้ ให้เหมือนเป็นการตอบแทนเขาแหละครับผมให้ให้แบบว่า return สิ่งนี้กลับไปเป็นความสุขให้กับพวกเขาครับ
อย่างพีเคยคุยกับกิ้นไหมว่าเราเคยมองภาพนี้ไว้ด้วยกันไว้ไหมภาพที่แบบเพลงเป็น
คือถามว่าเคยเคยเคยคิดไหมว่าจะจะไปไกลแบบว่าแบบมีแฟนๆเยอะขนาดนี้เอาจริงๆไม่เคยคิดครับผมพี่กับกินทั้งคู่ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาจากแบบว่าก็เป็นเด็กมัธยมธรรมดานี่แหละครับผมไปเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งจะจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ยพี่ยิ่งพี่พี่ยิ่งไม่คิดเลยว่าพี่รู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบเออวันนี้จะแบบมีแฟนคลับที่รักเรามากทั้งคู่ทั้งสองคนครับผมมากขนาดนี้ครับ
มีโอกาสโทรไปแสดงความยินดีกับเขายัง
ได้ได้มีได้มีวิดีโอคอลไปครับผมก็ก็ไปยินดีกับเขาแล้วครับ ก็เห็นก็ก็ จบคอนเสิร์ตปุ๊บก็เมาเลย
<laughs> เมาอะไร
เมาความสุขเออเมาความสุขครับผมที่ได้รับจากแฟนๆเลย
เมาความสุข
บนเวทีเขาแบบลุกลุกคนเดียวตอนนั้นแบบมีส่งกำลังใจไหมมีแบบเขาลุกจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยพี
เขาจะร้องไห
ใช่
้
มีส่งกำลังใจไปไหมคะ
ก็ เขาคงดีใจมากๆแหละครับผมมันคือความแบบมันน่าจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าครับเหมือนทุกๆครั้งเหมือนอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เขาผ่านมาที่แบบคอนเสิร์ตเอ่อที่ Impact ครับผมก็พี่ว่าเขาคงดีใจมากๆแล้วเขาคงไม่คิดมาก่อนเหมือนกันเหมือนตัวเขาเองมันก็เหมือนเหมือนความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาได้ฝันไว้ครับผมดีใจมากๆครับ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราแบบว่าจับมือไปด้วยกันจับมือประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วย
ก็ ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาที่ที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วครับยังยังอยู่ด้วยกันคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็เขาก็ยังน่ารักกับพีเสมอครับในทุกๆเรื่องเลยคอยอย่างอย่างตอนที่คุณแม่ป่วยอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็ช่วยเหลือเราเต็มที่หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แบบคิดถึงพี่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ยังอยู่ข้างกันแล้วก็คอย support กันตัวพี่เองพี่ก็จะอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอย support เขาอยู่ตรงนี้เสมอ
แล้วเราจะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตของพีแบบนั้นไหมได้ยังไงไหมคะ
ก็ก็รอรอดูใน plan ละกันครับผมก็ก็มีคุยกันอยู่คุยกันไว้บ้างแหละครับแต่ว่าก็เป็น phase ของทางบิวกิ้นก่อนก็ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าจบลงปุ๊บก็เดี๋ยวจะรอประกาศละกันครับ
ขอแอบแซวที่บอกว่ามีเลเนี่ยจะต้องมีน้องมาร์คคริส
น้องมาร์คคริส
อ่ายังไงเอ่ย
น้องมาร์คคริสเป็นเป็นความรัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดประเด็นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นความรักเป็นเรื่องของรักแท้
อ่าเอาอีก
พี่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาส
อ่า
มันเลยทำให้พี่ได้มาเจอกับมาร์คคริส
เราจะเราจะได้มีโอกาสเห็นแบบว่าเอ่อ ร่วมผลงานเพลง featuring หรืออะไรเออกับน้องมาร์คคริสบ้างไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่ยง
อ่าพี่ยก
ในฐานะที่พี่ก็รู้จักกับพี่ยงมานาน
อ่า
พี่จะต้องออกซิงเกิลคู่กับมาร์คคริสเท่านั้น
อ่
ไม่งั้นพี่จะซื้อบริษัททาดา
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
และพี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นดาทา
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วพีกับน้องเขามีความสนิทสนมกันมากน้อยขนาดไหน
ก็คุยกันครับคุยกันครับปกติเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็สนิทกันเหมือนว่าพอเราได้มีโอกาสไปร่วมงานกับตั้งแต่ เจ็ดแปดเก้า Survival แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายคนก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยครับผมแล้วก็อย่างมาร์คคริสอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีแบบว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมั้งเวลาแบบเหมือนเหมือนเราพูดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันคลิกกันจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็ก็เลยสนิทกับน้องมาร์คคริสด้วยน้องอโปอย่างเงี้ยก็สนิทด้วยครับผม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไปให้กำลังใจเดบิวต์ของอโปไหมคะกับไทย
เอาไง
ได้ครับก็เดี๋ยววันที่สิบเก้าใช่ไหมครับผมฝากทุกคนไปให้กำลังใจน้องๆวง DICE ด้วยครับกำลังจะเดบิวต์กันครับผมก็ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยครับ
ที่พี่หนึ่งเรื่องวันก่อนเจฟเขาขิงว่าเขาแบบได้ใจเอบิเกล เขาขิงเราว่าเราต้องพยายามให้มากกว่านี้เพื่อได้ใจเอบิเกล
เพื่อให้ได้ใจอาบิเกล
อาบิเกลใช่
รอก่อนเถอะพี่เจฟ ศึกนี้มันไม่จบง่ายหรอก คิดหรอว่าพี่เจฟอ๋อ
ได้
ลมพัด
ลมพัดอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกช่วยช่วยช่วยได้ได้เอาเลยลูก
ไม่ไม่เล่นละ รอให้พี่เจออาบิเกลก่อนเถอะสักวันอาบิเกลจะต้องรักพี่
เออเราจะมีอะไรเป็นชนะใจน้องไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
เอาอะไรเป็นชนะใจ
เอ่อวันนั้นน้องพูดถึงเรื่องของเอ่อไก่หรือไม่ก็จะช้างอะไรสักอย่างอยู่
เอาซื้อซื้อช้างให้
เจอกันแน่ตุ๊กตาช้าง
เดี๋ยววันนั้นเขามีร้องเพลงแบบ Baby Shark เรามีร้องเพลงอะไรข่มเขานิดนึงไหมเออ
เราร้องเพลงข่มอะไรเราจะร้องเพลงเสนอตัว
อ่าใช่ใช่มันต้องเสนอตัว
เพราะเราจะขายของตรงนี้เลย
อ่า โอเค
อ่ะเสนอตัวเป็นไงบ้างตอนนี้ยอดทะลุล้านวิวไปเลย
ล้านวิวไปแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็เป็นซิงเกิลที่สี่ของพี่ครับผมที่ปล่อยมาผ่าน พีพี - กฤต Entertainment ครับ feedback ก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีคนมีคนมีคนไปเล่น
success
challenge ใน TikTok เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็วิวก็ทะลุล้านวิวอย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้ว
อ่าเขาบอกเขาบอกไปเร็วมาก success เร็วมากสำหรับ
ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าตั้งใจมากๆจริงๆแบบดีใจแทนทีมงานมากกว่าครับผมทีมงานก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ไว้แบบเยอะมากๆครับแล้วก็ feedback พอ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็รู้สึกหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแทนทีมงานด้วยครับ
หายกดดันได้ยังตอนแรกพีก็กังวลมากพอสมควร
ก็กังวลเพราะว่าแบบเหมือนเราเราก็พยายามทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมพี่หนุ่มแบบอยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงคนจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ feedback มันดีแฟนๆให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
มันมีไวรัลที่แบบพอเปิดเพลงขึ้นมาแล้วคนวิ่งออกมาวิ่งกันแบบเตรียมเสนอตัว
ใช่เหมือนแฟนๆแบบไปทำโปรเจกต์กันครับผมแล้วก็แบบเหมือนเปิดเพลงรวมตัวกันมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับขอบคุณมากกว่าขอบคุณแฟนๆที่แบบเหมือนแบบตั้งใจ
ไม่ดีแล้ว
พี่ไม่พอใจหรอ
ที่เขาอยากเต้นเสนอตัว
อันนี้ช่องไหนอ่ะ
เขาอยากได้เสนอตัว
อันนี้พี่พี่จากช่องไหน
อ่าเพียงแค่ไหน
พี่บอกเลยเจี๊ยบเขาจะเต้นเสนอตัวให้
พี่จะเต้นแล้วใช่ไหมมาเต้นด้วยกันตรงนี้เลย
เออ เออ
ครับผมได้ได้แหละครับ ก็ดีใจขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับ
อ่ะฝากไหมฝากหน่อยก็
อ่ะ
ฝากผลงาน
ฝากผลงานเพลงอีกรอบค่ะเสนอตัว
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ของพีนะครับเสนอตัวนะครับ ยังไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับผมที่ YouTube Channel พี พี Krit Entertainment ครับ แล้วก็ฟังเพลงนี้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปเล่น Challenge กันใน TikTok ครับ และสุดท้ายนะครับ ฝากด้วยครับ LaysSmileYourWay ยิ้มใน way คุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ